อย่างนั้นข้างล่างก็เป็นนักร้องหมดเลยสิ
ใครนะ โอ้นี่ไม่ นักร้องด้วยแดนเซอร์ด้วย
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนที่ผมรักมากด้วย
มีหรือเปล่า ขอบคุณมิมี่ด้วยนะครับผม
อะไรนะฮะ เหนื่อยกันหรือยังครับ ถามกันบ้างไหมว่าเหนื่อยหรือเปล่า อะไรนะฮะ โอ้ถ้าบังคับไม่ให้เหนื่อยก็ไม่เหนื่อยก็ได้ ต่อไหมครับ ต่อไหม อะไรนะฮะ
มีมี่ยาวไปเลย
ลากลากยาวไปเลย
เออ เต็มที่เลยมีมี่เอ้ย
ครับ อ่ะส่งท้ายอีกหนึ่งผลงานเพลงเร็วนะฮะก่อนที่จะเจอศิลปินท่านต่อไปนะครับ ในที่นี้ใครอายุเลขสามขอเสียงหน่อยเร็ว ทดสอบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเคยมามันเอาเมื่อตอน สี่สิบ โอ้แม่แก้มแปดสิบ
โอ้เยอะไป
สามสิบ
จะหยิบยังไงไหว
ยังสวย เฮ้ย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  ด้านขวายังไง คุณพี่สองคนว่ายังไง เดินนี่ รอบสุดท้ายมาโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ห้าสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเคยมามันเอาเมื่อตอน สามสิบ โอ้แม่แก้มสอง
อย่าไปมองมันมองข้างล่างเลย
สามสิบดูสิยังสวย
อย่าหวั่นไหว ปรบมือกับฟอร์มด้วย
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่งของผมทุกท่านด้วย ที่ให้การต้อนรับนะฮะให้แรงเชียร์แรงใจตั้งแต่ต้นชั่วโมงยันท้ายชั่วโมงในค่ำคืนนี้ครับวันนี้รับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับพี่น้องชาวสุพรรณและก็แม่ๆแฟนคลับทุกๆบ้านอีกมากมายนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขอเชิญทุกๆท่านพบกับ